นี่รถน้ำมันจ้า รถน้ำมัน น้ำมันเครื่องบิน เครื่องบิน เอ้ย เฮลิคอปเตอร์นะคะ ติดลมจ้า ติดลมค่ะ ติดลม นี่เอาแมคโครมาสองลำแล้วค่ะ เอ้ย เอาแมคโครมาสองลำค่ะ จะมาช่วย ไม่รู้ว่า งานยากมากเลย เพราะว่าดินมันนิ่ม ฝนตก ดินนิ่มฝนตกแล้วมันก็ เลยยากลำบากค่ะ นี่เครื่องบินจอดอยู่นี่ค่ะ เครื่องบินจะไปได้ไหม ไม่ได้เติมน้ำมันน่ะ นี่ สุดยอดเลย จมค่ะ แต่ลำโน้นน่ะ เติมได้แล้ว อีกลำเติมได้แล้วค่ะ ลำของพระที่นั่งนะคะ เติมได้แล้ว แต่ลำเนี้ย ลำเนี้ยจม ล้อจมด้วยค่ะ เติมไม่ได้เลย ดูรถน้ำมันติดลมค่ะ สุดยอดเลยค่ะ งานยากงานลำบากมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะ อันนี้รถไถ โอ้ย ไม่ใช่รถไถ รถแมคโครสองลำค่ะ จะมาลากนะคะ จะมาลากขึ้นค่ะ จมไปสี่ล้อ เอ้ย ลงจมไปสามล้อค่ะ ฝั่งโน้นไม่จม งานยากของทหารเลย นายอย่าซนนะคะ อันนี้คือเครื่องบินจ้า